ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะเดี๋ยวเรายังคงให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องนะคะกับชายแดนไทยกัมพูชาค่ะเดี๋ยวจะพาไปแลค่ะทางอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะได้มีการส่งรถเทรลเลอร์ที่บรรทุกสิ่งของแล้วก็กำลังใจจากพี่น้องชาวหาดใหญ่ค่ะไปสู่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ นายเอกอย่างอภัยนะสงขลาในอำเภอหาดใหญ่พร้อมด้วยนางมุกดาอย่างอภัยนะสงขลาประธานแม่บ้านมหาดไทยอำเภอหาดใหญ่ค่ะได้เป็นประธานในพิธีส่งรถเทรลเลอร์บรรทุกสิ่งของแล้วก็กำลังใจจากพี่น้องชาวหาดใหญ่เพื่อช่วยเหลือไปยังทหารอาสาสมัครและก็ประชาชนที่อยู่บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยมีพันตำรวจเอกธรรมรัตน์เพชรน้องชุมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนและก็คณะครูนักเรียนโรงเรียนคุณธรรมวิทยาและก็พี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่ค่ะเข้ารวมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงที่บริเวณลานหน้าเทวาการอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
โดยอำเภอหาดใหญ่เข้ารวมกับวัดหาดใหญ่ในค่ะตั้งศูนย์รับบริจาคตั้งแต่หลังวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมเป็นต้นมาก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะจากทางภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาสังคมรวมถึงพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงน้ำใจความสมัครสมานสามัคคีแล้วก็ความห่วงใยของพี่น้องชาวไทยที่พร้อมเคียงข้างกันในทุกสถานการณ์แล้วก็สิ่งของที่ได้รับบริจาคในครั้งนี้ค่ะมีทางข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มพวกมาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นนะแล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็มีเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
อืม ทางนี้ค่ะในอำเภอหาดใหญ่พร้อมด้วยถูกผักสวนค่ะก็ได้เป็นตัวแทนส่งมอบสิ่งของแล้วก็กำลังใจจากชาวหาดใหญ่ผ่านกองทัพภาคที่สองนะไปยังพื้นที่แนวชายแดนค่ะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจแก่ทหารอาสาสมัครแล้วก็พี่น้องประชาชนค่ะขอให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยแล้วก็มีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติเพราะว่าไทยช่วยไทยคนหาดใหญ่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั่นเองค่ะ
เห็นภาพที่เห็นเนี่ยก็รู้สึกตื้นตันใจนะแทนพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะเพราะว่าสิ่งของทั้งเม็ดทั้งเพเนี่ยค่ะเขาได้มอบหมายให้กับสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอหาดใหญ่เนี่ยรวมเดินทางไปกับรถเทรลเลอร์บรรทุกสิ่งของนะคะที่จะส่งตรงถึงกองกำลังสุรานารีกองทัพภาคที่สองโดยสิ่งของดังกล่าวค่ะก็ถูกนำไปกระจายในการช่วยเหลืออย่างพื้นที่เป้าหมายเพื่อจะสนับสนุนภารกิจของทหารอาสาสมัครแล้วก็พี่น้องประชาชนผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งภาพแห่งความรวงแรมรวมใจของประชาชนแล้วก็ภาครัฐในการร่วมกันสนับสนุนภารกิจด้านความมั่นคงของชาตินั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ ทางนี้ค่ะพระครูภาวนากัลยาณคุณรองเจ้าอาวาสวัดมหัตตมังคลารามตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะก็จะเป็นผู้แทนนำสิ่งของจากพี่น้องชาวหาดใหญ่แล้วก็พระบูชาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่เราเห็นเหล็กเดียวนี่นะพี่ๆทหารอุ้มลงจากรถเลยนะ
อืม ใช
มีการมอบให้กับแม่ทัพภาคที่สองค่ะเพื่อจะเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับพี่น้องทหารในพื้นที่ชายแดนให้มีกำลังใจและก็ปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจเพื่อประเทศชาติของเรานั่นเองค่ะ
่